สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนอยู่กับผมนะ บาสเดินป่าพาหลอนครับพี่ๆเพื่อน ซึ่งวันนี้นะครับพี่ๆเพื่อนผมก็กลับมายังในป่าอีกแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนครับ ซึ่งวันนี้นะผมก็มาคนเดียว ซึ่งผมก็ได้เอากระเป๋ามาด้วย ซึ่งในกระเป๋าผมก็จะมีเปลนะครับพี่ๆเพื่อน ซึ่งวันนี้นะพี่ๆเพื่อนผมก็จะกลับมาดูห้างนะ ที่พวกเราได้เคยมาสร้างทิ้งไว้นะพี่ๆเพื่อน แต่แล้วก็ได้มาถ่ายคลิปแล้ว แต่ตอนนี้พวกผมได้ทิ้งห้างนี้ไว้ประมาณ ยังไงอะ ประมาณปี2ปีได้แล้วนะพี่ๆเพื่อน ซึ่งวันนี้ผมก็จะกลับมาดูห้างนี้นะ ว่ามันใช้งานได้อีกหรือเปล่านะพี่ๆเพื่อน ก็ห้างก็จะอยู่ด้านหลังผมโน่นเลยนะครับนะจะอยู่ด้านนู้นเลยนะพี่ๆเพื่อนก็โอเคก่อนที่จะไปผมต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง นะพี่ๆเพื่อนเพื่อนจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปถ้าพร้อมแล้วก็เราเข้าไปกันดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยไปครับพี่ๆเพื่อนซึ่งตอนนี้เป็น เริ่มจะเข้าหน้าแล้งแล้วนะพี่ๆเพื่อนใบมุ้งใบไม้แห้งก็อาจจะตกนะพี่ๆเพื่อน ก็ไม่รู้ว่าห้างมันจะใช้ได้อะไรหรือเปล่านะพี่ๆเพื่อนเราก็ต้องไปลุ้นกันถ้าใช้ไม่ได้ผมก็จะเอาเปมัดนะพี่ๆเพื่อนครับ ก็รอบๆก็จะเป็นป่านะห้างก็คือห้างอันนี้นะพี่ๆเพื่อน นะครับ ก็คือมันเก่าทรุดโทรมหมดแล้วนะเนี่ย ก็ทิ้งไว้ประมาณปี2ปีแล้วนะพี่ๆเพื่อนที่ไม่ได้มาดูเลยนะเนี่ย ห้างมันก็จะเก่ามากแล้วนะพี่ๆเพื่อน เห็นไหม นี่ ก็อาจจะเป็นเสียงขับรถของพวกวิบากเนี่ย เดี๋ยวผมจะลอง ขึ้นไปดู อุ้ย หักหักเพื่อน อันตรายมากเลยนะได้ยินเสียงหักไหมเมื่อกี้ อุ้ย เพื่อน ขึ้นลำบากมากครับ แป๊บนึงนะ โอเค กว่าจะขึ้นได้พี่ๆเพื่อน ไม่รู้ว่าห้างใช้ได้อีกหรือเปล่า โอ้ อองกีสู้แล้วครับ เอ้า มีมีดด้วยพี่ๆเพื่อน พอดีเลย ห้างมันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย ขออนุญาตผูกเปลก่อนพี่ๆเพื่อน ไม่งั้นผมตกแน่แหละ แป๊บหนึ่งนะพี่ๆเพื่อน ขออนุญาตผูกเปลก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายต่อผมนะ ซึ่งมาคนเดียวด้วย มันเกิดทำให้ตกได้ด้วยนะ พี่ๆเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ประมาณนี้เลยนะห้าง ทิ้งไว้ ปีสองปี ทรุดโทรมมากครับพี่ๆเพื่อน ใจเย็นนะครับ แป๊บนึงนะพี่เพื่อน คือถ้าคนไม่ชำนาญการปีนต้นไม้ก็อย่าไปทำตามนะพี่ๆเพื่อนครับมันตกต้นไม้ได้อาจจะเกิด แขนหักขาหักอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็เกิดเสี่ยงถึงชีวิตได้เลยนะ นี่ไป มาเสร็จเรียบร้อยผมก็จะมานู่นมานี่นะ ห้างนี้ผมไม่อยากเหยียบแล้วผมเหยียบแม่งผมกลัวแบบบลุบลงไปทีเดียวนะพี่ๆเพื่อนครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา โอ้ย จะลองมานอน บนห้างด้วย นี่นะพี่ๆเพื่อน ข้างล่างก็จะประมาณนี้นะครับ มาคนเดียวจริงๆนะครับพี่ๆเพื่อน นี่โอ้ย ก็นี่พี่ๆเพื่อนบรรยากาศในป่านะ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนก็คือตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นมากแล้วผมก็เดินทางขึ้นมานะ นี่ ซึ่งขึ้นมาห้างก็จะมีมีดเก่าๆเล่มหนึ่ง ไม่รู้ว่ามีดใคร นี่นะ เนี่ยสนิมกินหมดแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะใช้งานได้อยู่นะ เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น มีดพวก รุ่นพี่รุ่นน้องที่ถ่ายคลิปด้วยกันนะพี่ๆเพื่อนอาจจะมาทิ้งไว้แล้วก็ลืมนะพี่ๆเพื่อนครับ ก็โอเคเดี๋ยวผม คิดว่าอยู่บนนี้จะไม่ลงไป ตรงห้างแล้วนะพี่ๆเพื่อนก็จะไม่ลงไปยังบนพื้นดินแล้วนะ เหนื่อยมากโหเกือบขึ้นมาไม่ได้แล้วอ่ะพี่ๆเพื่อนเกือบตกแล้วนะ ดีนะผม รีบถอดรองเท้ากันเลยโอเคไว้เจอกันพี่ๆเพื่อน เป็นบรรยากาศนะพี่ๆเพื่อนในยามประมาณ4 โมง 5 โมงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะคือสวยงามมากพี่ๆเพื่อน นี่นะ ก็ผมนอนมาสักประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ยังไม่พบเจออะไรเลย นะ นี่ มาคนเดียวขนลุกเฉยเลยพี่เพื่อน นี่นะครับ บรรยากาศ โอเคไว้เจอกันดีกว่าพี่เพื่อน ก็ลมพัดเย็นมากพี่เพื่อนลมพัดแรงมากเลย นะพี่เพื่อน ดูดิ
ลุง ลุง
ใครครับ
ช่วยลุงด้วย
ฮะ
ช่วยลุงด้วย ลุงเดินหลงป่าคนเดียว
แล้วลุงมาจากไหน
ลุงเดินมาหลงป่ามา
แล้วลุงเป็นใคร ลุง
ช่วยลุงด้วย
อยู่ๆผมก็เจอ ชายปริศนาเลยลุงปริศนาเดินมาจากทางนู้นนะพี่เพื่อน
พี่หนุ่ม หนุ่ม
ครับ
ลงมาช่วยลุงหน่อย
ลงไม่ได้แล้วลุงผมขึ้นมาผมไม่อยากลงไปอ่ะ ขนลุกเลย
เร็ว
ไม่ลุงไม่เร็วอ่ะลุง
ลุงเดินลงป่าเอาลุงขึ้นไปด้วย
ลุงขึ้นมาไม่ได้ลุงขึ้นมาไม่ได้
ลุงขอขึ้นไปด้วยดิ
ถ้าลุงขึ้นมาได้ลุงก็ขึ้นมาเลย นู่นก็จะเป็นช้างดาวของผมนะ ถ้าลุงแน่จริงลุงขึ้นมาเลย ลุงคิดว่าถ้าไม่โดนผมฟันก่อนนะ
ลุงขึ้นได้
ทองเสีย ถ้าลุงคิดว่าลุงขึ้นอย่าไปยุ่งรองเท้าผมนะลุง ลุง เดี๋ยวรองเท้าผมหาย
ลุงขึ้นได้ก็บอกอยู่ลุงขึ้นได้
ลุงแม่งดื้อว่ะพูดอะไรไม่ฟังเลยลุง
นุ่ม
ไรลุง
เอาเชือกลงมาให้ลุงหน่อย
ผมไม่มี ลุงไปที่ลุงของลุงเถิดลุงอย่ามายุ่งผมเลย
กูปีนต้นไม้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
เอาไหนลุงบอกลุงขึ้นได้ไง
ลุงเคยขึ้นได้
ลุงแม่งโกหกผมว่ะ ลุงไปอยู่ที่ลุงเถิดผมรู้
ตรงนี้นี่แหละที่ของลุง
ตรงนี้เป็นที่ของลุงลุงก็ไปอยู่ที่ของลุงไม่ใช่มารบกวนผมผมจะถ่ายคลิป ไปเถอะลุงไป
ไม่ไป
นี่นะ ไปเถอะลุง
ไปทำไม
ลุงไปไกลๆไป
กล้าไล่กูเหรอ
เออผมกล้าไล่ลุง
กูจะลองนี้นี่แหละจนกว่ามันจะลงมา
เต็มที่เลยลุงเต็มที่เลย ลุงคิดว่าถ้าลุงรอผมไหวก็เต็มที่เลยลุง
ตรงนี้บ้านกูเอง
ไหนบ้านลุง
เนี่ย ห้างเนี่ย
แรงมากพี่เพื่อน ไอ้บ้าเอ้ยขนลุกเลย ลุง ลุงทำอะไรอะ เฮ้ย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  ลุงใช้วิชาอะไรเนี่ยลุงทำอะไร
บอกแล้วอย่ามายุ่งกับบ้านกู
ไหนบ้านลุง
นี่นี่แหละ
ไม่ใช่ ลุงโยนไม่ใส่เลยนะลุง
มึงจำกูได้ไหม
จำไม่ได้เป็นใครลุง
ที่ไม่ให้กูปีนขึ้นไปเขานั้นไง
จำไม่ได้ลืมหมดแล้ว หัวสมองไม่อยากจำคนชั่วๆแบบพวกลุง ถ้าลุงไม่ไปงั้นก็เอาเศษไม้ผมไปกินก่อนละกันอุ๊บ เป็นไงล่ะลุง
ที่มึงชื่ออะไร จำไม่ได้แล้ว
บอกลุงไปทำไมฮะ ฮะ โดนไม่ได้ลุง เป็นไงไอ้ลุงเวน เป็นไง เฮ้ยเฮ้ย
ขอขึ้นบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ลุง ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่กล้าเล่นเลยนะ
มึงลงมาบ้านกู
ไม่ลงเว้ยลุง
นี่มันบ้านกู
แล้ว ยังไงลุง
ได้กูเสกวิชา
ลีลู ลีลู ไปนู่นเลยลุงไปนู่นเลยอย่าไปยุ่งผมไปเลย ไปไหนก็ไปอย่ามายุ่ง ลีดะไปเลยไปเลย
งั้นเสกวิชาก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย มึงทำอะไรลุง ลุงเดี๋ยวมึงจะโดนมีดสนิมกินหัวเอานะลุง มึงกลัวไหมกลัวบาดทะยักไหมลุง เฮ้ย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 มึงทำอะไรลุงมึงทำอะไร เดี๋ยวมึงโดนมีดสนิมกูกินหัวแน่เลยลุง โอ้ยพี่เมื่อย ลมแรงมากครับคือมันทำอะไรผมก็ไม่รู้อ่ะ มันทำวิชาอาคมหรือเปล่ามันทำอะไรอ่ะ อยู่ๆลมก็พัดแรงมาก เลี้ยงจีโซดูนะ เฮ้ยเนี่ย ดู เฮ้ย ลุง มันหายไปแล้วพี่เพื่อน เอาไงดี ผมคิดว่าผมลงไปผมโดนมันเล่นงานแน่พี่เพื่อน ผมโดนมันเล่นงานจริงๆแน่ เอาไงดีครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่ผมเจอมันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าพี่เพื่อน อยู่ๆลมก็พอจะนิ่งไปแล้วนะพี่เพื่อนครับ ลมมันมาเป็นบางช่วงนะ เฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอลุง ไปเถอะลุงผมว่าไปเถอะผมขอร้องแล้วเถอะลุงไปเถอะครับ
ผมลงมา ผมก็จะเจอวิญญาณ ลูกน้องกู
วิญญาณอะไรลุงฮะ ลุงเลอะเทอะลุง วิญญาณอะไรลุงเลอะเทอะครับไปเถิด
ไม่ฟังกู ตีนมึง
เดี๋ยวลุงจะโดนสนิมน่ะกินหัวแล้วจะเป็นบาดทะยักผมไม่สนใจหรอกนะลุงไปเถิดอย่าเลอะเทอะลุง
ถ้ามึงลงมาตอนมืดมันก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว
เออลุงผมลงตอนไหนก็เรื่องของผมลุงลุงไปเถิด นะลุง
ให้กูไปกูไปก็ได้เด็กเว้ย
ไปไกลเลยนะลุงไม่ต้องมาแล้วนะลุง โยนไม่ใส่มั่ง
โยนมา
ลุง
อะไรมึง
ไปดิรออะไรล่ะลุงไป จะหันหน้ามาดูอีกทำไมเล่า ยังไม่ไปอีกลุงนี่แม่งพูดยากพูดเย็นว่ะ เฮ้ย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  โอ้ยลุงมึงทำเชี่ยอะไร เอ้ย ไปเลยลุงไปไป เบยอะ กูรู้ว่านะลุงว่ามึงจะใช้วิชาอาคมสกปรกของพวกลุงอะมาทำผมเล่นงานผมเหรอ
งั้นแต่ลูกน้องกูมาอยู่แถวๆนี้แหละ
จัดไปลุงลุงน้องลุงอะเดี๋ยวผมให้ลูกกุมารผมจัดการแน่
กุมารน่ะเหรอ
ลุง ไป
ไว้เจอกันลุง
ไปเถอะลุงไป ไปไกลๆผมเลยนะลุงผมจะมาทำงานผมจะถ่ายคลิปผม
นี่ไงมึงก็ถ่ายอยู่ไม่ใช่เหรอ
ลุงแม่งกวนตีนว่ะ
มึงเป็นควยเลย
ลุงแม่งพูดยากพูดเย็น หักไม้โยนใส่ลุงแน่ ไปเลยนะลุง มึงไปเลยนะ มึงไปเลยนะ มึงจะไปไหมลุง ฮะ
ไอ้ควยหมาเฮ้ย
ด่ากูเหรอมึงด่ากูเหรอฮะไอ้ลุงมึงด่ากูเหรอ ลีดะ ไปเลยนะลุง ฮ่าเอ้ย โอเคพี่เพื่อน เดี๋ยวเราจะรอดูไอ้ลุงบ้าในครั้งนึงโอเคพี่เพื่อนครับซึ่งผมแบบโอ้โหไม่สนใจอะไรเลยอ่ะพี่เพื่อนผมคิดว่าผมมาดูห้างร้างที่ผม พี่เบิร์ดนะ ที่เคยมาถ่ายคลิปด้วยกันนะพี่เพื่อนผมคิดว่าผมจะลองมาดูนะพี่เพื่อน แต่แล้วก็ได้เจออย่างไอ้ลุงบ้าผี หรือคนบ้าคนโรคจิตเปล่าพี่เพื่อนผมก็ไม่รู้นะ อยู่ๆมันก็มาป้วนเปี้ยนในใต้ห้างผมอ่ะพี่เพื่อน แล้วมันยังด่าผมอีกพี่เพื่อนโอ้โหผมช้ำใจมากนะ ถ้าคนแก่ไม่บอกอะไรนะพี่เพื่อนว่าถ้าเขาคนแก่บอกว่าขึ้นมาบนห้างแล้วห้ามลงเนี่ยพี่เพื่อนผมเชื่อนะแต่ถ้าคนแก่บอกว่าลงได้นะผมลงไปบวกกับมันแน่ลุงเอ้ยครับพี่เพื่อนผมลงไปบวกกับมันแน่ แม่งกวนส้นตีนผมมากเลยนะพี่เพื่อนโอ้โห คือด่าผมเฉยเลย ผมงงมาก ก็ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนที่ดูคลิปผมด้วยนะ คือผมต้องขอโทษจริง ๆ นะครับ ที่พูดคำหยาบกับลุงนะ ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นผีผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมต้องขอโทษกับพี่ๆเพื่อนด้วยนะ ที่คนที่ดูคลิปผม ผมขออภัยจริง ๆ นะ จากใจผมเลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะลองดูเหตุการณ์ก่อน ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็จะนอนที่นี่ ไม่นอนที่นี่ผมก็อาจจะโทรหาพี่เบิร์ดให้พี่เบิร์ดมารับผมแล้วนะมีเมียเพื่อนแล้วก็เอาพวกข้าวสารเสกมาด้วยเผื่ออาจจะต้องป้องกันตัวเองเงี้ยพี่ๆเพื่อนโอเค ไว้เจอกันครับ พี่ๆเพื่อนก็คือตอนนี้ผมได้ลงมายังห้างแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา5:30ผมก็ได้โทรหาพี่เบิร์ดละพี่เบิร์ดก็จะมารับผมในครึ่งทางนะพี่เบิร์ดได้บอกผมว่า เดี๋ยวแกจะรอตรงข้างล่างนะ ซึ่งจะให้ผมเดินลงไป ผมก็ได้ตอนที่โทรไป ผมก็ได้เล่าเหตุการณ์ไปให้พี่เบิร์ดฟังละพี่เบิร์ดก็คือตกใจมากเลยนะครับ พี่ๆเพื่อน ก็ผมคิดว่านะพี่ๆเพื่อน ผมคิดว่าไอ้ลุงบ้านนะ อาจจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วย อาจจะเป็นคนบ้าคนเร่ร่อนที่มากวนส้นตีนเราอย่างเงี้ยพี่ๆเพื่อนเอาง่ายๆนะ ซึ่งผมก็ยังไงจะมาดูห้างนะ มันก็ผมทิ้งไว้ก็เป็นตามที่บอกปี2ปีนะพี่ๆเพื่อนก็คือมันเก่ามากแล้วก็คือ ถ้าเหยียบก็อาจจะผิดพลาดได้ตกอย่างเงี้ย ถ้าตกก็อาจจะเกิดขาหักแขนหัก มันก็จะไม่คุ้มพี่ๆเพื่อนนะ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าผมไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ผมขออนุญาตเดินทางลงไปหาพี่เบิร์ดก่อน ไว้เจอกันใหม่ครับ